มีมัมหมีคนไหนโชคดีที่ได้ไป Fanemeet ครั้งแรกกันบ้างคะ น้องหมีเนยแสนมหัศจรรย์ที่ไม่ได้แค่ออกมาเล่นๆ แจกความสดใสให้ผู้คนค่ะ แต่วันนี้น้องหมีเนยไม่ใช่แค่ Mascot แล้วนะคะ แต่น้องหมีเนยคือน้องหมีเนยที่มีชีวิตค่ะ มีตัวตนที่น่ารักจริงจัง มีอุปนิสัย มีท่วงท่า มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน จนสามารถเรียกว่าน้องหมีเนยคือใคร อ้าว ก็คือน้องหมีเนยไง พี่แอนณัฐมนเป็น Brand Strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า 20 ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร จริงๆแล้วค่ะ น้องหมีเนยเชื่อไหมคะว่า น้องหมีเนยเราทำงานหนักมาก และสม่ำเสมอมากค่ะ เพื่อโปรโมทแบรนด์ Butterbear ของเขาค่ะ แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เพื่อตอกย้ำความเป็นเจ้าของตัวจริงของน้องหมีเนยค่ะ น้องหมีเนย Butterbear ไม่ใช่แค่น่ารัก นี่แหละแบรนด์ตัวจริง สวัสดีค่ะ นี่คือ 527 Talk โดยพี่แอนค่ะ พบกันอีกครั้งค่ะ วันนี้พี่แอนก็ต้องขอฝากช่องรายการ 527 Talk นี้ไว้ด้วยนะคะ ก็ขอแนะนำรายการนี้สักนิดค่ะสำหรับบางท่านค่ะที่เพิ่งมาเจอเราช่อง 527 Talk ค่ะ จะเป็นรายการไขปริศนาเรื่องแบรนด์ ทั้งเรื่องที่เข้าใจผิดให้เข้าใจถูกค่ะ และการสร้างแบรนด์ หรือมารู้จักการสร้างแบรนด์อย่างจริงจังค่ะ โดยการเอาวิชาการมาผสมผสานกับตัวอย่างเคสจริงแบรนด์จริงค่ะ โดยในคลิปค่ะจะเป็นการสรุปเนื้อหาที่ไม่ต้องใช้เวลามากค่ะ ก่อนจะเข้าเรื่องค่ะ ฝากสนับสนุนช่องเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่แอนกับทีมงานที่ทำช่อง 527 Talk นี้ด้วยนะคะ น้องหมีเนยค่ะยังดังเป็นพลุแตกและยังดังต่อเนื่องกระแสไม่มีตกค่ะ ไม่มีแผ่วเลย บางคนอาจจะเคยปรามาสว่าก็แค่ Mascot หมีจะไปได้ไกลแค่ไหน วันนี้ก็พอจะพิสูจน์ได้แล้วค่ะว่า น้องหมีเนยกลายเป็นขวัญใจใครมากมายค่ะ มีด้อมที่คอยตามเป็นของตัวเอง แต่กว่าจะมีวันนี้ค่ะ จริงๆแล้ว น้องหมีเนยเราค่ะทำงานหนักมากเหนื่อยมากนะคะ และสม่ำเสมอมากเพื่อโปรโมทแบรนด์ Butterbear ของเขาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอค่ะ เพื่อตอกย้ำความเป็นเจ้าของตัวจริงของน้องหมีเนยค่ะ แล้ววันนี้มีมัมหมีคนไหนค่ะโชคดีได้ไป Fanemeet ครั้งแรกกันบ้าง เพราะวันนี้ค่ะ น้องหมีเนยแสนมหัศจรรย์ที่ไม่ได้แค่ออกมาเล่นๆแจกความสดใสให้ผู้คนค่ะ แต่วันนี้น้องหมีไม่ใช่แค่ Mascot แต่น้องหมีเนยคือน้องหมีเนยที่มีชีวิตค่ะ มีตัวตนที่น่ารักจริงจัง มีอุปนิสัยที่แสน โอ้ สุดๆค่ะ มีท่วงท่าที่มีเอกลักษณ์ชัดเจนมาก จนสามารถเรียกว่าน้องหมีเนยคือใคร ก็คือน้องหมีเนยไง ทั้งหมดเนี่ยค่ะ มาจากคำว่า consistency ค่ะ การสร้างแบรนด์แบบ consistency คืออะไรคะการสร้างแบรนด์แบบ consistency คือความสม่ำเสมอ หมายถึงให้แบรนด์รักษาความสอดคล้องและความสม่ำเสมอในทุกจุดสัมผัสค่ะของแบรนด์กับลูกค้า หรือพูดง่ายกับผู้คนค่ะ และยังครอบคลุมถึงอะไรคะ ภาพลักษณ์การสื่อสาร รวมทั้งประสบการณ์ที่ลูกค้าจะได้รับจากแบรนด์ สำหรับขั้นตอนนี้ค่ะ มันเป็นกระบวนการระยะยาวค่ะ ที่ต้องอาศัยความมุ่งมั่น และความใส่ใจในทุกรายละเอียด แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรรู้ไหมคะ แบรนด์จะแข็งแกร่งค่ะ และมีคุณค่าในสายตาของลูกค้าเสมอ ดูอย่างน้องหมีเนยค่ะ ที่อยู่ในใจแฟนคลับอยู่เสมอค่ะสำหรับความสำคัญของการสร้าง consistency อยู่ที่การถ่ายทอดความเป็นแบรนด์จากตัวผลิตภัณฑ์ บริการ และภาพลักษณ์ให้สอดคล้องนะคะ มีคำว่าสอดคล้องด้วยนะคะ กับ branding ของธุรกิจค่ะ ที่สำคัญต้องทำให้สม่ำเสมอ ให้ต่อเนื่องไม่ขาดช่วงค่ะ และทำออกมาจากใจค่ะ เพื่อให้ลูกค้าสัมผัสได้อยู่เสมอ และยังเป็นการสร้างความประทับใจต่อว่า ลูกค้าใหม่ๆค่ะ และเราสามารถดึงลูกค้าใหม่ๆได้ด้วยค่ะ แล้วน้องหมีเนยค่ะทำยังไงให้กลายเป็น consistency ที่ประสบความสำเร็จกัน 4 ขั้นตอนการสร้างความ consistency ของน้องหมีเนยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ข้อที่ 1 ความต่อเนื่องของการสื่อสาร ในยุคของออนไลน์แบบนี้ค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่เห็นถึงความขยันของเหล่าครีเอเตอร์ของแบรนด์ Butterbear คือขอให้เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่เรียกว่าหลาย ๆ แบรนด์ควรเอาเป็นแบบอย่างได้เลยค่ะ ไม่ต้องลงคลิปลงคอนเทนต์หรือโปรโมททุกวัน แต่ต้องมีความต่อเนื่องทำ communication บนช่องทางออนไลน์ จะจัดคิว week ละครั้งหรือ 2-3 ครั้งก็แล้วแต่ที่สะดวก ขอแค่ให้ไม่หายไปไหน ไม่งั้นในยุคนี้ถ้าหายไปเป็นไงคะ ถ้าหายไปนาน คนอาจจะลืมค่ะ แถมน้องหมีเนยเราก็ยังเป็นซีเลบค่ะ ร่วมงานกับแบรนด์อื่นๆได้อีกด้วย จนวันนี้ค่ะ น้องหมีเนยไม่ใช่แมสคอตไปแล้วนะคะ แต่วันนี้น้องหมีเนยตอกย้ำการมีชีวิต การมีตัวตนมีเรื่องราวอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องค่ะ 2 ค่ะ คือการรักษาสายสัมพันธ์ระหว่างน้องหมีเนยกับลูกค้าค่ะ น้องหมีเนยจะมีการจัดงานโชว์ตัวทุกสัปดาห์ใช่ไหมคะ และมีการเปลี่ยนชุดที่โชว์ไปเรื่อยๆ การโชว์ของน้องค่ะ มันคือการสร้าง engage ได้เรียกว่าเป็นอย่างดีค่ะ เหมือนกับเราไปเจอกับน้องได้เสมอ และน้องเองก็ friendly มากๆค่ะ กับแฟนๆ มีสายสัมพันธ์ที่ดีทำให้กลุ่มแฟนคลับเป็นไงคะ รู้สึกใกล้ชิดเสมอ และยังเป็นการ support ที่น่ารักระหว่างแบรนด์กับ กลุ่มลูกค้าด้วยค่ะ หรือพูดง่ายกับกลุ่มด้อมของเขาค่ะ 3 แล้วค่ะ มีจุดที่เรียกกระแสเป็นครั้งเป็นคราวเหมือนเป็นเซเลบเลยค่ะ บางทีการเป็นกระแสก็ช่วยเรียกความฮอตได้ค่ะ อย่างตอนที่น้องไปออกงาน ประกบคู่ใครคะ คุณแจ็คสันหวังค่ะ บอกเลยว่าโอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูมาก น้องหมีเนยได้ไปเซอร์ไพรส์แบบพิเศษที่งานทีมหวังค่ะ Design Pop-up Store ที่มาเปิดใน M Sphere เหมือนกัน แถมยังเปิดตัวคอลเลกชันสุดพิเศษ เพราะมาในชุดของทีมหวังด้วยค่ะ แบบเดียวกับพี่แจ็คสันเลยค่ะ เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ และเป็นไงคะ กลายเป็นไวรัลได้อย่างดีทีเดียวค่ะ 4 ค่ะ การ keep character ให้เหมือนเดิมค่ะ น้องหมีเนยวันแรก character ยังไงวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นค่ะ มักถูกนำเสนอเป็นไงคะว่ามีนิสัยร่าเริงดูสดใสก็นิดๆและเป็นมิตรอยู่เสมอ ซึ่งการรักษาบุคลิกภาพเนี่ยค่ะให้สม่ำเสมอเป็นไงช่วยสร้างความผูกพันกับแฟนๆได้เรียกว่าเป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้น้องหมีเนยยังมีความแก่นแก้วตามประสาเด็กๆค่ะ ชอบแกล้งพี่เลี้ยงหรือทำตัวซุกซนบ้างก็ทำให้แฟนที่ติดตามได้เห็นหลายๆมุมของน้อง ที่ยังคง character หมีเนยประจำแบรนด์ Butterbear ค่ะ นี่แหละค่ะที่บอกว่าน้องหมีเนยไม่ใช่แมสคอตไปแล้วค่ะ แต่วันนี้น้องหมีเนยเป็นน้องหมีเนยที่มีชีวิต มีตัวตน มีเรื่องราวจริงๆค่ะ ว่าแล้วก็ขอพูดถึงการออกแบบ character ของน้องหมีเนยสักนิดค่ะ จากที่แบรนด์ Butterbear ขายขนมเป็นหลักค่ะ แต่พอน้องหมีเนยเริ่มดังขึ้น ทางแบรนด์ก็ออกสินค้าที่เป็นไงคะบ่งบอกความเป็นตัวตนของน้องได้ โดยเฉพาะทั้งที่อะไรคะ ที่ห้อยกระเป๋า กระเป๋าเป้สติกเกอร์ สมุดโน้ต และอื่นๆอีกมากมายค่ะ กลายเป็นสินค้าที่แฟนคลับของน้องเนยค่ะ ต่างคอยจับมอง จับตามอง จับจองกันเป็นเจ้าของกันเลยทีเดียวค่ะ เชื่อว่าพวกมัมหมี่ทั้งหลายคงรู้จักที่มาของการออกแบบ character น้องหมีเนยกันแล้วค่ะ ก่อนจะสร้างแบรนด์ให้ consistency และประสบความสำเร็จได้แบบนี้ค่ะ แบรนด์ Butterbear ค่ะ มีการวางแผนนำ character มาทำ branding อย่างไร ให้การถ่ายทอดอารมณ์ของน้องหมีเนยเข้าถึงผู้คนได้ขนาดนี้ค่ะ คนที่ออกแบบก็คือคุณสวยสริดาวงทองศรีค่ะ เป็นเจ้าของเพจลาล่าหลวยค่ะ หรือนักวาดรูปที่ชอบวาดรูปเกี่ยวกับอาหารและขนมค่ะ และมีผลงานที่ออกแบบ character สุด cute จำหน่ายเป็นธีมอยู่แล้วด้วยนะคะ เป็นวอลเปเปอร์ในอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงอะไรคะ ออกแบบ planner สติกเกอร์และโอ้ digital file ต่างๆ มากมายมาเลยค่ะ จนคุณสวยค่ะได้ออกแบบ character ให้กับแบรนด์ Butterbear ที่กลายมาเป็นน้องหมีเนย ลายเส้นสวยงามน่ารักสดใสแบบนี้ คุณสวยค่ะตั้งใจออกแบบน้องหมีเนยที่มีต้นแบบมาจากหมีพูห์ค่ะหมีใจดีที่มีความอบอุ่นและละมุนตามลายเส้นเอกลักษณ์ของตนเอง ที่ใบหน้าของน้องหมีตัวนี้ค่ะ จะมีแต่ไงฮะรอยยิ้ม ที่ใครเห็นแล้วก็รู้สึกอบอุ่น เป็นรอยยิ้มที่เป็นมิตรจากใจ บวกกับความตั้งใจของแบรนด์ค่ะ ที่อยากให้น้องเป็นมากกว่าแค่หมีค่ะ เป็นเสมือนเด็กน้อย3ขวบค่ะ ที่แสดงอารมณ์ต่างๆ ได้เหมือนคนค่ะ แม้จะไม่มีเสียงพูดออกมา แต่การแสดงออกท่าทางสีหน้าและท่าทางทำให้คนรอบข้าง รับรู้ของอารมณ์ของน้องหมีเนยได้เลยค่ะ พี่ยังคิดเลยเคยคิดเลยค่ะว่าเอ๊ะน้องหมีเนยน่าจะพูดได้เนอะเหมือนได้ยินเสียงอะค่ะ จากหมีรูปร่างกลมๆค่ะ มีสีเหลืองอ่อนๆ เป็นสีหลักที่ใช้กับน้อง และให้สอดคล้องกับชื่อเลยค่ะเนยค่ะ ซึ่งการใช้โทนสีที่สดใส แต่นุ่มนวลอย่างสม่ำเสมอ ช่วยสร้างอารมณ์ค่ะและความรู้สึกที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ จากลุคที่ดูอบอุ่นกลายเป็นน้องหมีที่ฮิวใจมัมหมีทั้งหลายค่ะ จากตอนก่อนที่เคยเล่าเรื่องของน้องไปบ้างแล้วค่ะ ปรากฏว่ามีแฟนคลับส่วนใหญ่ค่ะ เป็นกลุ่มมัมหมี่ใช่ไหมคะ เลยมาวิเคราะห์ว่าทำไมนะหลายๆ คนถึงเอ็นดูน้องแถม feel ที่รับรู้ได้คือความเอ็นดูเอ็นดู ทางแบรนด์ก็เลือกให้น้องหมี touch point ที่จะช่วยเหลือฮิวใจผู้คน และถ้ามองลึกลงไปยัง insight ของลูกค้ากลุ่มมัมหมี่แล้วค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มคนวัยทำงานค่ะ ที่มีชีวิตมีความเครียดและภาระความรับผิดชอบที่สะสมไม่น้อย ทีนี้ใครที่เหนื่อยๆค่ะ อ่อนล้าหรือไม่สดใสถ้าลองได้เห็นน้องค่ะ แล้วก็จะเกิดความรู้สึกไงเกิดความรู้สึกร่วมบางอย่างที่ได้ฮิวใจจากรอยยิ้มที่น่าเอ็นดูของน้องค่ะ และเมื่อมัมหมี่เริ่มเอ็นดูค่ะ ก็รู้สึกอยากจะติดตามน้องจนในที่สุดโดนตกเข้าด้อม ไปแฟนมีตค่ะ กลายเป็น supporter ที่อาจจะช่วยแชร์คอนเทนต์ของน้อง เพื่อส่งต่อความน่ารักหรืออุดหนุนสินค้าค่ะ และบริการที่เกี่ยวข้องกับน้องหมีเนย ไม่ว่าจะเป็นขนมของจิปาถะ หรือแม้แต่การไปที่สาขา เพื่อรอดูโชว์ของน้อง และเป็นไงคะ แฟนมิตเต็มกระหน่ำเลยค่ะ พี่แอนยังจองไม่ทันเลยค่ะ จาก character นี้เองค่ะ ที่วนกลับมาสู่เรื่องความ consistency ค่ะ ที่สอดคล้องและสม่ำเสมอถึงตัวตนของแบรนด์ มาสรุปบทเรียนที่ได้จากน้องหมีเนยกัน ขอสรุปเป็น key point สั้นๆ ค่ะว่า ถ้าธุรกิจที่กำลังจะสร้างแบรนด์ เราต้องยึดเรื่องอะไรรู้ไหมคะ consistency ค่ะ เพื่อให้แบรนด์เราเกิดและสร้างโอกาสตอกย้ำเข้าไปอยู่ในใจค่ะ เพราะอะไรบ้าง เพราะหนึ่งค่ะ สร้างการจดจำเรื่องนี้สำคัญที่สุดค่ะ ถ้าลูกค้าจดจำแบรนด์ได้แล้วก็ช่วยให้ชื่อเสียงของแบรนด์ติดหูได้ง่ายขึ้นค่ะ 2 ค่ะ การสร้างความไว้วางใจ มีการสื่อสารที่ทำให้แบรนด์ดูน่าเชื่อถืออย่างสม่ำเสมอ ไม่หายไปไม่ทิ้งช่วงนานค่ะ 3 ค่ะ สร้างความภักดี ลูกค้าที่เริ่มติดแบรนด์ค่ะ ถ้าเรายังรักษาเขาไว้อยู่ในอนาคต คนกลุ่มนี้จะกลายเป็นลูกค้าที่ภักดีต่อเราค่ะ 4 ค่ะ สร้างมูลค่าต่อยอดได้เรื่อยๆ แบรนด์ที่มีความสม่ำเสมอเป็นไงคะมักมีมูลค่าสูงกว่าแบรนด์ทั่วไป แต่แบรนด์เองก็ต้องพัฒนาสินค้าและบริการให้ดีขึ้นไปด้วยนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการและรับฟังค่ะ ลูกค้าจากใจจริง ๆ ด้วยนะคะ จะเห็นเลยค่ะ พลังของการสร้างแบรนด์ โดยสร้างพลังจากการสร้าง character ที่ทำให้เกิด brand awareness ได้สม่ำเสมอ สะท้อนตัวตนและสอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายค่ะ ด้านแบรนด์เองก็สามารถนำ character ที่สร้างขึ้นมาใช้เป็นตัวแทนการสื่อสารกับลูกค้าได้ด้วยนะคะ และการรับรู้ของลูกค้าก็จะไม่ใช่แค่แบรนด์แล้วค่ะ แต่จะรับรู้ด้วยว่าแบรนด์แบรนด์นี้มีภาพลักษณ์เป็นอะไร ขายของอะไร และมี value อะไรกับพวกเขาบ้าง ยิ่งแบรนด์ไหนค่ะ มันเชื่อมโยงทางความรู้สึกกับลูกค้าอย่างสม่ำเสมอค่ะ พวกเขาค่ะจะจดจำและอยากสนับสนุนแบรนด์ต่อไปค่ะ เหมือนเหล่ามัมหมีที่คอยสนับสนุนน้องหมีเนยค่ะสำหรับใครค่ะที่สนใจเรื่องแบรนด์และอยากรู้อะไรเพิ่มเติม ฝากติดตามช่อง 527 Talk นี้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษค่ะ ก็คอมเมนต์มาใต้โพสต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่แอนกับทีมงานจะได้หาเรื่องราวที่ทุกคนสนใจมานำเสนอต่อไปค่ะ
สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊ก 7 เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding 101 plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ
ฝากสนับสนุนช่องเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่แอนด้วยนะคะ